กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันแล้วกับผมMotorBeeนะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้มารีวิวเครื่องตัดหญ้านะครับแต่อย่างใดนะฮะแต่ก็จะมาบอกวิธีการดูแลรักษานะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ผม สอบถามเข้ามาแล้วก็หลายอย่างนะครับคำถามเยอะมากนะฮะบางทีผมก็ตอบไม่ได้นะวันนี้ก็จะมาบอกเขากันนะวันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องตัดหญ้าสะพายบ่านะครับ ทั้ง 4 จังหวะและ 2 จังหวะนะครับ ข้อดี ข้อเสียของ 2 รุ่นนะครับ ผมก็จะมีกันคนละแบบนะครับ แต่เชื่อเถอะครับ มันไม่มีอันไหนที่มันจะดีไปหมดซะทุกอย่างนะครับ มีได้มีเสียมีดีอะไรกันว่ากันไปนะครับมีดีคนละแบบอะไรกันประมาณนี้ครับ เริ่มต้นจาก4จังหวะกันนะฮะ4จังหวะนี่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมนะเขาก็จะมีคำเตือนนะครับ ในข้างถังว่าต้องใช้ น้ำมันอะไรบ้างนะครับผม หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วควรดูแลอะไรบ้าง อันนี้มาเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเป็น4จังหวะเนี่ยใช้งานเสร็จแล้วเราก็เก็บใช่ไหม แต่ข้อ4จังหวะนี่คือทุกครั้งก่อนใช้งานเราควรที่จะเช็คน้ำมันเครื่องครับว่ามันมีหรือเปล่า นะครับผม นะฮะ <coughs> เช็คดูว่าน้ำมันเครื่องมีหรือเปล่า มันจะมีแกนขีดนะครับผมอยู่ประมาณ2ขีดที่ท่านเห็นอยู่ขีดข้างล่างและขีดข้างบนนะครับให้น้ำมันอยู่ระหว่างกึ่งกลางของ2ขีดนี้นะครับผมนะฮะหรือบางทีเนี่ยเราจะเช็ค ตรงนี้มันเช็คไม่ค่อยจะแบบละเอียดเท่าไหร่ครับผมหรือว่ามองไม่เป็นมองผิดบ้างมองถูกบ้างว่ากันไป นะครับให้มันอยู่กันระหว่างแกนกลางตัวนี้นะครับผมนี่อยู่ระดับนี้กำลังดีนะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง หรือว่าเช็คดูที่อันนี้ก็ได้ครับ เอียงมาว่ามีน้ำมันไหมอะไรอย่างนี้นะครับเช็คดูทุกครั้งน้ำมันดำเกินไปก็หาผ้าขาวๆนะฮะหรือว่ากระดาษขาวๆก็ได้มาเช็คดูถ้ามันดำเกินไปก็เททิ้งออกให้หมดแล้วก็เปลี่ยนถ่ายอันใหม่นะครับผมเคยบอกคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า น้ำมันเครื่องเราควรเปลี่ยนถ่ายนะครับใช้งานครบ100ชั่วโมงแล้วเปลี่ยนถ่ายครั้งหนึ่งหรือว่าเดือนละครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับผมหรือว่าบางทีปีหนึ่งใช้สัก 2-3 หนเนี่ยก็ ปีละครั้งนะครับก่อนทุกครั้งก่อนใช้งานนะฮะเปลี่ยนเลยนะฮะเช็คดูว่ามันควรเปลี่ยนนะครับผมอันนี้สำหรับ4จังหวะนะครับผมก็มีประมาณนี้ในเรื่องของการอัดจระวงจระบีเนี่ยก็จะมีในส่วนของพวกแกนเพลาเนาะ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันทุกรุ่นนะฮะไม่ใช่แค่2จังหวะไม่ใช่แค่4จังหวะนะ2จังหวะ4จังหวะก็ต้องทำเหมือนกัน2จังหวะก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ บางคนก็ถอดน็อตตรงนี้นะครับผม2ตัวถอดออกมานะครับอาจจะระบีเข้าไปนะครับผม ก็ทำให้ในเรื่องของการกั้นเพลาเนี่ย ยืดอายุการใช้งานได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของแผ่นคลัตช์ถ้ามันหมดเนี่ยก็คือว่าเราเร่งเครื่องไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวจานมันไม่หมุนก็แปลว่าแผ่นคลัตช์หมดก็ไปหาซื้อเปลี่ยนกันได้หรือว่าจะให้ร้านเปลี่ยนให้ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นในเรื่องของเทคนิคช่างมาแล้วในเรื่องของ เขาเรียกว่าแผ่นคลัตช์เปลี่ยนเองได้ก็ยิ่งดีครับผมประหยัดไปเอาละนี่ก็คงจะเป็นในเรื่องของ4จังหวะนะครับผมก็จะมีในเรื่องของการเช็ค น้ำมันเครื่องทุกครั้งก่อนใช้งานนะครับผม นะฮะ แล้วก็ตามมาก็2จังหวะ2จังหวะเนี่ยก็คือว่าจะไม่ได้ค่อยมีปัญหา ในเรื่องของการทุกครั้งก่อนใช้งานเพราะมันมีห้องเครื่อง มันมีห้องเครื่องกับอันนี้เป็นห้องเดี่ยวเลยนะครับผมไม่มีแบบห้องน้ำมันหล่อลื่นหรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิง ก็จะเป็นห้องรวมกันเลย2จังหวะนะครับผม2จังหวะในการใช้งานก็จะเป็นภารกิจ เสร็จสิ้น หลังการใช้งานนะครับผมก็คือว่าพอเราใช้งานเสร็จเนี่ย ผมว่า411ก็จะมีเหมือนกันหมดนะ ถ้าเป็นแบบไดอะเฟรมก็เทน้ำมันออกเลยแต่ถ้าเป็นแบบคาบูลูกลอยก็คือว่า ปิดก๊อกน้ำมันนะครับ พอเราปิดก๊อกน้ำมันปุ๊บเนี่ย เราก็สตาร์ทเครื่องนะครับผมสตาร์ทเครื่องปล่อยให้เครื่องมันดับไปเองเลยนะครับผมจะทำให้ห้องเครื่องนั้นสะอาดนะครับแล้วเราก็ไปเก็บนะครับผมแล้วพอเราใช้งานเสร็จพอเราจะใช้งานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมแนะนำนะให้เติมน้ำมันเบนซินเพียวๆไปก่อนนะครับผมเบนซินเพียวๆไปก่อนนะครับเพื่อให้การใช้งานเนี่ยให้มันสตาร์ทติดก่อนแล้วค่อยใช้น้ำมันผสมในเรื่องของการใช้งานนะครับผมก็คือเติมน้ำมันเบนซินเพียวๆไปสักหน่อยหนึ่งให้เครื่องมันติดก่อน นะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เขาเรียกว่าน้ำมันผสมในตอนที่เราจะใช้งานจริงๆนะครับผมก็มีเทคนิคในการใช้งานประมาณนี้นะครับผมถ้า ลองแล้วนะครับเครื่องทิ้งไว้นานเกิน มันตกมันยังมีคายอยู่ที่เครื่องนิดๆหน่อยๆนะลองเช็คหัวเทียนดูนะครับผม ลองเช็คหัวเทียนดูนะครับผม เช็คหัวเทียนดูว่าหัวเทียนบอดหรือเปล่านะครับถ้าสตาร์ทยังไม่ติดดูว่านมหนูเนี่ยคาบูมันตันหรือเปล่าก็สามารถถอดออกมาดูนะครับเราเปิดก๊อกน้ำมันนะครับผมเราเปิดก๊อกน้ำมันเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราเปิดตัวนี้ลงนะครับแล้วก็น้ำมันมันไหลแปลว่านมหนูดีนะครับผมแต่ถ้า เปิดปุ๊บเนี่ยน้ำมันไม่ไหลแปลว่านมหนูเนี่ยอาจจะตันนะครับทำให้การจ่ายน้ำมันไม่ได้ นะครับผมเช็คดูดีๆนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับก็คงมีในเรื่องของการดูแลรักษาของเครื่องตัดหญ้าเนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับหลายท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาว่าระหว่าง4จังหวะ ระหว่าง 4 จังหวะกับ 2 จังหวะ ระหว่างยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้อันไหนดีกว่า มันก็จะมีดีและเสียแตกต่างกันไปนะครับแต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่เฉพาะทางนะครับ เป็นสินค้าที่ส่วนใหญ่นะที่เอาเป็นสินค้าแท้จากโรงงานนะ ส่วนใหญ่เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ละยี่ห้อกันไปนะครับผมนะเราไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดี อันไหนดีกว่า อันไหนแย่กว่านะครับผมทุกอย่างมันมีดีของมันอยู่ขึ้นกับการใช้งานนะครับ แล้วก็ อยู่ขึ้นกับความชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะฮะก็คงมีเพียงนี้นะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องตัดหญ้า 4 จังหวะและ 2 จังหวะนะครับ ผมก็ถ้าพูดงงก็ต้องขออภัยนะฮะแต่อย่าลืมนะครับ2จังหวะเนี่ยเติมน้ำมันเท่าที่ใช้งานก็พอนะครับ เติมเท่าที่จะใช้งานก็พอนะครับผม พยายามเลยอย่าทิ้งน้ำมันไว้ที่ถังนะครับผมนะฮะอย่าทิ้งน้ำมันไว้เลยนะครับผมโอเคมีเพียงวันนี้MotorBee สวัสดีครับ